ถึงแม้ทางกรมโยธาเองเนี่ยจะมีการดำเนินงานเรื่องการจัดการเรื่องภัยพิบัติในเรื่องของผังเมืองแล้วนะคะแต่ทุกวันนี้เราก็ยังประสบปัญหากับน้ำท่วมอุทกภัยในหลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะพื้นที่เมืองนะคะ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมณัฐพงษ์ เปรมพูลสวัสดิ์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครประเวศสะพานสูงพรรคประชาชนครับท่านประธานครับในวันนี้ผมขอร่วมอภิปรายนะครับในส่วนของการรับทราบรายงานประจำปีเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการผังเมืองพ.ศ. 2562 นะครับก็เป็นการอภิปรายในช่วงของปีงบประมาณนะครับปี 64 และก็ 65 นะครับซึ่งการอภิปรายของผมในวันนี้ครับก็คงจะไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของหน่วยงานนะครับแต่ว่าเป็นการที่จะพยายามที่จะหาทางออกไปยังจุดหมายปลายทางของเราร่วมกันนั่นคือการที่จะทำให้การผังเมืองนะครับของประเทศไทยนั้นมีความตอบโจทย์พี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นผังเมืองที่จะทำให้ประชาชนทำให้เมืองนะครับมีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ไม่แน่ใจว่าสไลด์ที่ผมได้ส่งเมื่อสักครู่นี้มีสามารถอนุมัติทันหรือไม่โอเคทันนะครับขอบคุณครับท่านประธานก็เดี๋ยวก่อนอื่นขอไปที่สไลด์ต่อไปเลยครับในส่วนของสไลด์แรกนะครับท่านประธานครับเป็นสไลด์ที่ผมจะแสดงนะครับในส่วนของผังเมืองณปัจจุบันนะครับตามพรบผังเมืองนะครับในปี 62 นะครับว่าณปัจจุบันนะครับเรามีการแบ่งนะครับในเรื่องของผังเมืองนะครับออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับท่านประธาน ประเภทแรกครับก็คือเรื่องของผังนโยบายนะครับซึ่งผังนโยบายแน่นอนว่าเราก็จะมีการแบ่งในส่วนของผังนโยบายออกมาเป็นผังประเทศผังภาคผังจังหวัดนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็แน่นอนว่าในส่วนของผังประเทศกับผังภาคในปัจจุบันก็ยังคงไม่แล้วเสร็จนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมเองคงจะไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนนั้นมากนักนะครับก็อยากจะไปพูดนะครับในเรื่องของผังตามกฎหมายเป็นหลักซึ่งในส่วนของผังตามกฎหมายเนี่ยนะครับท่านประธานก็จะเป็นสิ่งที่ปัจจุบันเนี่ยพรบผังเมืองเนี่ยมีการแบ่งนะครับออกมาเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะครับท่านประธานก็คือส่วนของผังเมืองรวมครับ ในส่วนของผังเมืองรวมนะครับก็จะมีการเปิดนะครับให้กับทางท้องถิ่นนะครับสามารถที่จะมีการดำเนินการได้นะครับเช่นเดียวกันกับทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็สามารถที่จะดำเนินการได้และบางส่วนก็อาจจะเป็นการดำเนินการร่วมกันระหว่างกรมโยธากับทางท้องถิ่นนะครับซึ่งทำให้การประกาศบังคับใช้ออกมาเนี่ยก็จะมีทั้งในเรื่องของประกาศกระทรวงมหาดไทยหรือว่าออกมาเป็นข้อบัญญัติท้องถิ่น ขณะเดียวกันท่านประธานครับก็จะมีอีกผังอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นผังที่มีความลงลึกในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าผังเมืองเฉพาะนะครับซึ่งก็จะเป็นการออกในรูปแบบของพรบและพรดเนื่องจากว่าอาจจะต้องมีการเวนคืนหรือว่าจะต้องมีการที่จะบังคับในเรื่องของการใช้ประโยชน์ที่ดินหรือว่ารูปแบบอาคารอย่างเข้มข้นเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปครับท่านประธาน ในส่วนแรกครับผมขอพูดถึงในเรื่องของผังเมืองรวมก่อนนะครับในส่วนของผังเมืองรวมนะครับในส่วนของสไลด์ถัดไปด้วยนะครับ โอเคในส่วนของผังเมืองรวมนะครับในส่วนของรายงานที่ผมเองได้ดูนะครับในส่วนของรายงานในช่วงปี 64 และ 65 นะครับซึ่งผมเองก็คงจะลงรายละเอียดในส่วนของ 65 เป็นหลักนะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้ทางท่านอธิบดีเองก็ได้มีการนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของผังเมืองรวมณปัจจุบันนะครับก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าผังเมืองรวมเนี่ยเราอาจจะมีอยู่600กว่าผังนะครับซึ่งมีการดำเนินการเสร็จสิ้นมีการประกาศใช้ไปแล้วนะครับอยู่327ผังนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเป็นผังที่กำลังดำเนินการอยู่ณปี 2565 เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด326ผัง แต่สิ่งที่ผมเองก็รู้สึกว่าอยากที่จะให้มีการดำเนินการที่มันดีมากกว่านี้นั่นคือการที่ถ้าหากว่าเราไปดูในชาร์ตนะครับหรือว่าดูในตารางเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ ผังที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการดำเนินการเองนั้นเนี่ยมีจำนวนน้อยมากนะครับเนื่องจากว่าผังที่ท้องถิ่นมีการดำเนินการเองเนี่ยมีอยู่เพียงแค่8ผังจาก326ผัง หมายความว่าผังของส่วนกลางที่ส่วนกลางดำเนินการเนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งสิ้น318ผังครับซึ่งก็ทำให้ตัวของเมื่อคิดทั้งหมดแล้ว 100% เนี่ยมีท้องถิ่นทำเองเพียงแค่ 1% ครับที่เหลือเนี่ยเป็นส่วนกลางดำเนินการและแน่นอนว่าส่วนใหญ่นะครับก็ยังเป็นการดำเนินการที่ล่าช้ากว่าสัญญาแล้วก็มีการล่าช้ามาเรื่อยๆขณะเดียวกันท่านประธานครับสไลด์ต่อไปที่เรื่องของผังเมืองเฉพาะ สไลด์ต่อไปครับในเรื่องของผังเมืองเฉพาะนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าในกฎหมายนะครับเรามีการระบุว่าผังเมืองเฉพาะเนี่ยเราเปิดช่องให้มีการทำนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นปัญหาอยู่ว่าณปัจจุบันเองเนี่ยผังเมืองเฉพาะที่เราให้ท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการเนี่ยก็ยังมีการดำเนินการอยู่น้อยมากนะครับเนื่องจากว่าในปี 65 เนี่ยก็จะปรากฏนะครับในเรื่องของผังเมืองเฉพาะที่ท้องถิ่นขอให้กรมโยธาธิการและผังเมืองช่วยดำเนินการให้เนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ5ผังนะครับแต่ปัจจุบันก็ยังไม่แล้วเสร็จแม้แต่ผังเดียวนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้ทางกรมโยธาเองเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำผังพื้นที่เฉพาะแทนใช่ไหมครับเนื่องจากว่าในเรื่องของผังพื้นที่เฉพาะเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบอย่างหนึ่งที่เราจะเอาไปให้ทางท้องถิ่นเนี่ยดูว่าผังเมืองเฉพาะเนี่ยหน้าตาเป็นเช่นไรซึ่งมีการดำเนินการในส่วนผังพื้นที่เฉพาะเนี่ยมากกว่าเพราะว่ามีการทำในปี 65 อยู่ที่16ผังนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องบอกก็เป็นการทำแล้วที่อาจจะได้ใช้ไม่มากนักครับแต่ว่าแน่นอนว่าเราก็คงอยากจะให้มีการเกิดผังเมืองเฉพาะมากกว่าแต่ว่าตอนนี้เราก็คงจะต้องพยายามที่จะทำให้ท้องถิ่นเนี่ยมีความอยากที่จะทำผังเมืองเฉพาะมากยิ่งขึ้น ดังนั้นครับท่านประธานครับไปที่สไลด์สุดท้ายครับ ในส่วนของสไลด์นี้ครับท่านประธานครับผมเองก็ขอนำมาสู่เรื่องของบทสรุปนะครับในการอภิปรายเรื่องของการรับทราบรายงานในวันนี้นะครับซึ่งผมเองก็มีการมองเห็นในเรื่องของปัญหานะครับออกมาเป็น3ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับส่วนแรกครับแน่นอนว่าในเรื่องของผังเมืองเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของผังเมืองรวมนะครับก็มีความอาจจะมีความล่าช้าแล้วก็หลายๆครั้งในหลายๆเวทีเนี่ยที่เรามีการลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนเนี่ยก็อาจจะมีการสะท้อนนะครับในเรื่องความที่ไม่ตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชน ดังนั้นครับผมเองก็อยากที่จะเสนอนะครับในเรื่องของแนวทางนะครับในการที่เราจะมีการปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นคือการที่เราเนี่ยจะต้องทำให้เรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเนี่ยควรที่จะมีตั้งแต่แรกเริ่มก่อนที่จะมีผังนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวของผังเมืองที่จะบังคับใช้ออกมาเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นกฎกติกาที่ทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับร่วมกันนะครับในการที่จะออกแบบพัฒนาบ้านเกิดบ้านเมืองนอนของตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้อาจจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญคือเรื่องของคณะกรรมการที่เราอาจจะต้องหาวิธีที่จะต้องทำให้เรื่องของคณะกรรมการเนี่ยไม่เป็นคอขวดอยู่แบบนี้นะครับในการที่จะต้องทำให้ใช้วิธีการในการที่จะกระจายนะครับในเรื่องของอำนาจกระจายในเรื่องของ งบประมาณทรัพยากรต่างๆออกไปให้ท้องถิ่นเนี่ยมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับปัญหาส่วนที่2ครับที่เราบอกว่าผังเมืองนั้นกระจุกอยู่ที่ส่วนกลางเพราะณปัจจุบันแน่นอนว่าทางกรมโยธาเองรับบทหนักมากครับในเรื่องของการที่ปัจจุบันเนี่ยกรมโยธาเองเนี่ยต้องรับอุปสรรคต่างๆต้องรับภาระเยอะมากแล้วก็กลายเป็นว่ากรมโยธาเนี่ยก็มีทรัพยากรไม่มากครับในเรื่องของบุคคลในฝั่งพระราม 9แน่นอนว่าเรามีค่อนข้างที่จะจำกัด การที่เราจะดูผังทั้งหมด300กว่าผังเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่เป็นภาระอันหนักอึ้งอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญนั่นก็คงเป็นเรื่องของการที่พวกเราเนี่ยก็จะต้องมีการผลักดันในเรื่องของการกระจายอำนาจกระจายงบประมาณนะครับในเรื่องของเช่นเดียวกันกับเรื่องของทรัพยากรบุคคลนะครับอาจจะขออีกสัก1นาทีครับท่านประธานเรื่องของทรัพยากรบุคคลนะครับที่พวกเราก็จะพยายามที่จะทำให้ผังนักผังเมืองเนี่ยก็จะมีอยู่ในท้องถิ่นต่างๆนะครับทั่วทุกภูมิภาคทั่วทั้งประเทศ เช่นเดียวกันท่านประธานครับในเรื่องของเทคโนโลยีก็เป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากว่าถ้าหากว่าเรามีการพัฒนาเรื่องของการกระจายงบประมาณลงไปให้กับท้องถิ่นมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นแน่นอนว่าในเรื่องของท้องถิ่นเองก็จะมีเทคโนโลยีในการที่จะทำมากขึ้นเรื่องของการทำเรื่องของศูนย์ข้อมูลเรื่องของ GIS ต่างๆก็จะไม่เป็นข้อจำกัดอีกต่อไปสุดท้ายท่านประธานครับ นำมาสู่เรื่องของผังเมืองเฉพาะครับที่ผมบอกว่าผังเมืองเฉพาะปัจจุบันนี้ยังไม่เกิดขึ้นจริงครับเนื่องจากว่าก็อาจจะมีข้อจำกัดว่าท้องถิ่นหลายแห่งก็อาจจะยังมีความกังวลว่าการที่ออกมาเป็นพรดเนี่ยจะเป็นการชนกับประชาชนหรือไม่ใช่ไหมก็อาจจะมีความกังวลใจแล้วก็มองไม่เห็นว่าผังเมืองเฉพาะเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ดังนั้นครับผมเองก็อยากจะเสนอนะครับให้กับทางรัฐบาลทางภาครัฐต่างๆนะครับที่จะต้องทำให้มีการเพิ่มนะครับในเรื่องของแรงจูงใจในการทำผังเมืองเฉพาะครับ ในการที่จะทำให้นะครับท้องถิ่นนั้นเห็นว่า ผังเมืองเฉพาะเป็นโอกาสในการพัฒนาผังเมืองเฉพาะเนี่ยสามารถจะทำให้พวกเขาจัดเก็บรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นได้มากยิ่งขึ้นหรือว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาดึงดูดนักลงทุนได้มากยิ่งขึ้น ก็เดี๋ยวผมคิดว่าสุดท้ายนี้ท่านประธานครับผมคิดว่า ในสิ่งที่ผมเองได้มีการอภิปรายไปในวันนี้ก็อยากฟังนะครับความเห็นนะครับจากทางหน่วยงานที่มีการดำเนินการอยู่นะครับว่าถ้าหากว่าพวกเรานะครับจะมีการร่วมกันในการที่จะพัฒนาเรื่องของระบบผังเมืองเนี่ยให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ยอยากให้ท่านก็ช่วยเสนอแนะนะครับแล้วก็อยากจะให้ ตอบในเรื่องของการคำแนะนำของพวกเราว่าท่านเห็นอย่างไรว่าควรที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นในเรื่องของผังเมืองได้อย่างไรก็คิดว่าสั้นๆน่าจะประมาณนี้ท่านประธานขอบคุณครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพดิฉันศนิวาร บัวบานผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายรายงานประจำปีเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพรบการผังเมืองปี 2560 โดยดิฉันขอเน้นไปที่ประเด็นของเรื่องการจัดการภัยพิบัตินะคะท่านประธานจากการอ่านรายงานของทางกรมโยธาธิการแล้วค่ะเห็นได้ว่าท่านมีการดำเนินงานนะคะในเรื่องของผังนโยบายระดับภาค กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลในเรื่องของด้านการจัดการน้ำแล้วก็ด้านการจัดการภัยพิบัตินะคะซึ่งดิฉันก็ขอชื่นชมนะคะว่ารายงานของท่านทำมาได้ค่อนข้างครอบคลุมนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะดิฉันขอตั้งข้อสังเกตเล็กน้อยนะคะว่าในส่วนที่ 6 ในเรื่องของการดำเนินการเพื่อสนับสนุนภารกิจด้านการผังเมืองแล้วก็การพัฒนาเมืองทางหน่วยงานได้นำเทคโนโลยีต่างๆนะคะนำมาใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอากาศยานไร้คนขับนะคะในเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมต่างๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคิดว่าเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านก็อาจจะเห็นได้ว่าถึงแม้ทางกรมโยธาเองเนี่ยจะมีการดำเนินงานเรื่องการจัดการเรื่องภัยพิบัติในเรื่องของผังเมืองแล้วนะคะแต่ทุกวันนี้เราก็ยังประสบปัญหากับน้ำท่วมอุทกภัยในหลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะพื้นที่เมืองนะคะ คือต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะท่านประธานคือเมืองเรานะคะพัฒนาไปค่อนข้างรวดเร็วซึ่งการทำผังเมืองตามไม่ทันนะคะเมื่อวานค่ะทางกรรมาธิการดิฉันนะคะกรรมาธิการการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัยเราก็เพิ่งพูดกันเรื่องปัญหาน้ำท่วมจังหวัดนนทบุรีเนื่องจากว่ากระบวนการทำผังเมืองค่อนข้างล่าช้านะคะและหลายๆพื้นที่นะคะก็พัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยไปทั้งหมดนะคะดิฉันเลยจะขอฝากข้อคิดเห็นนิดนึงอะค่ะว่าเราสามารถนำเทคโนโลยีต่างๆนะคะอย่างเช่นพวก Remote Sensing GIS เลเซอร์ทั้งหลายนะคะนำมาประเมินแนวทางการไหลของน้ำได้คือต้องยอมรับอย่างนี้ค่ะว่า ระบบการระบายน้ำในเมืองของเราเนี่ยท่อที่ใช้อยู่เนี่ยสำหรับระบายน้ำในอัตรา 60 มิลลิเมตรแต่ณปัจจุบันและในอนาคต เรากำลังเผชิญกับภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะท่านประธานปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาจะมีปริมาณที่มากขึ้น ตกถี่ขึ้นรุนแรงขึ้นอาจสูงถึง 100 120 หรืออาจจะถึง 200 มิลลิเมตรได้นะคะซึ่ง อัตราการระบายน้ำของเราไม่เพียงพอค่ะท่านประธานเพราะฉะนั้นการวางผังเมืองที่ดีแล้วก็มีคุณภาพจะมีส่วนช่วยในเรื่องนี้นะคะขอรูปขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่ดิฉันแจ้งไปนะคะว่าการพัฒนาของเมืองค่อนข้างรวดเร็วนะคะเลยอยากจะฝากทางหน่วยงานในเรื่องของ สีของผังเมืองนะคะท่านสามารถใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะประเมินว่าพื้นที่ไหน เป็นทางไหลของน้ำหรือว่าพื้นที่ไหน ควรเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะแล้วก็กำหนดสีไปเลยค่ะอาจจะเป็นสีขาวคาดเขียวเพื่อเป็นพื้นที่อนุรักษ์ไปก็ได้นะคะแทนที่จะนำพื้นที่นั้นๆนะคะไปพัฒนาเป็นพื้นที่อยู่อาศัยไปทั้งหมดนะคะจากภาพท่านจะเห็นได้ว่าค่ะพื้นที่ธรรมชาติปกติของเราเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะแต่เมื่อใดก็ตามที่พัฒนามันพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและไม่ได้รอบคอบไม่ได้มีการศึกษาอย่างรอบด้านนะคะย่อมส่งผลกระทบกับชุมชนโดยรอบนะคะพื้นที่ที่เคยรับน้ำนะคะเมื่อพัฒนาเป็นหมู่บ้านจัดสรรเป็นคอนโดมิเนียมเป็นที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะทำให้พื้นที่รับน้ำมันลดลงและส่งผลให้น้ำท่วมในบริเวณใกล้เคียงนะคะซึ่ง ปัญหาเรื่องอุทกภัยเนี่ยนะคะก็คือเป็นปัญหาสำคัญในทุกวันนี้นะคะดิฉันนะคะจึงอยากจะขอฝากทางหน่วยงานนี้ด้วยนะคะว่าเราจะต้องสร้างศักยภาพให้กับชุมชนในการเตรียมพร้อมรับมือที่จะ ปรับตัวเข้ากับภัยพิบัติเนื่องจากผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่จะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงแล้วก็อัตราความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนก็จะมีมากขึ้นตามไปเป็นลำดับขอขอบคุณค่ะท่านประธาน